เบ๊น อาปาเช่ค่ะ โจรขึ้นบ้านหลังเพิ่งย้ายบ้านไม่กี่วันค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ นายอัครเดชโยธาจันทร์ เจ้าของเพจดัง เบ๊น อาปาเช่ โพสต์ข้อความพร้อมเช็คอินนะคะ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ย่านพุทธมณฑลสายสอง ลงในเพจ Facebook เบ๊น อาปาเช่ ระบุข้อความว่า ย้ายบ้านไม่กี่วัน โจรปีนเข้าทางหลังบ้าน ขึ้นไปถึงห้องพี่เลี้ยงกับลูก โชคดีพี่เลี้ยงล็อกห้อง โคตรแย่เลย เสือกอยู่ไกลบ้าน แม่งเอ้ย รอยเท้ายังคาอยู่กำแพงหลังบ้าน ยังโพสต์ภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ มาตรวจพื้นที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นบ้านพักของตนเอง พร้อมข้อความระบุว่า ขึ้นไปถึงชั้นสอง เปิดห้องที่พี่เลี้ยงอยู่กับลูกคนเล็ก โชคดีที่พี่เลี้ยงล็อกห้อง ขอบคุณพี่เลี้ยงที่ไหวพริบดี โทรถามภรรยาว่ามาถึงแล้วหรือ ขอบคุณพี่ตำรวจสน.ศาลาแดงมากๆครับ ที่มาที่เกิดเหตุเร็วมาก พรุ่งนี้จะมาไล่บี้ตรวจพื้นที่ก่อสร้างตรงนี้โดยเฉพาะ ขอบคุณพี่การจอมพลังที่ให้ลูกน้องมาดูแลครอบครัว มานอนที่บ้าน เดี๋ยวผมรีบกลับไปจัดการหลายๆอย่าง เสียใจโกรธมากๆที่เจออะไรแบบนี้จริงๆ โชคดีที่ทุกคนปลอดภัย